เลยนะครับ เข้าไปนั่งประจำจุดประจำที่เลยนะครับ ตามเก้าอี้ที่วางไว้นะครับ
สสเอพระบาทมาแล้วนะครับ
สสเอพระบาทมาแล้วจ้า มาแล้วนะจ๊ะมาแล้วนะ
อ๋อ นะครับ สส
มีการสาธิตนะครับแนะนำแนะแนววิธีการทำหอมด้วยนะครับนะสอบถามได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ดูท่านใดที่มาแล้วนะครับเดินเข้ามาได้เลยนะครับเดินเข้ามาได้เลยนะครับ
ผม ฝึกอาชีพนะครับมีหลายรูปแบบนะครับ ดอกไม้ประดิษฐ์
ในฐานะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมาธิการการสวัสดิการสังคมจึงได้กำหนด ให้เป็นไปตามมาตรการของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเช้าและบ่าย รวมทั้งสิ้นเป็นเวลา 3 วัน ของพี่น้องประชาชน ในช่วงวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด -19
การแลกเปลี่ยนสวัสดิการสังคมหรือคณะกรรมาธิการเป็นครั้งที่2และที่มาจัดสัมมนาให้กับสระบุรีและพระพุทธบาทนะคะ
ฉันได้เล่าเรียนทันทีค่าเทอมแทบจ่ายไม่ไหวต่อให้ล้มลงเจ็บป่วยเมื่อใดยังคงต้องฝืน หาเงิน อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ วันเวลาผ่านไปกับการอดทน
เป็นห่วงหลานมากกว่าตัวเองอันนี้คือสิ่งที่สะท้อนมากๆเลยวัย 93 จะต้องมาเก็บขวดเก็บขยะขายนำเรื่องราวเหล่านี้มาตีแผ่เป็น
เป็น VTR
VTR นะครับ
แล้วก็ยังจะมีน้องโก้นะครับเด็กนักเรียนม.
ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า
ที่จะจัดสรรเตียงให้กับลูกของคุณยายแต่ว่าคุณยาย แล้วก็ลงทุนให้เป็นเงินมูลค่า 30,000 บาท
ดีใจนะฮะปลื้มใจครับ เชิญครับคุณยาย
เคยเชื่อใน
คงจะทางพี่เอ๋ได้ครับนี่คนที่นำส่งมอบให้คุณยายคือพี่สสเอ๋นะครับตบมือนะฮะนี่คือความประทับใจ ที่ต้องบอกว่า เป็นภาพท่านนายอำเภอด้วยครับเรียนเชิญครับ ท่านสสกายเรียนเชิญครับผม เชิญครับ นี่คือความประทับใจนะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจให้
ผมก็จะทำหน้าที่ ลูกผู้ชายคนหนึ่งครับ เลี้ยงครอบครัว ถึงร่างกายผมจะไม่
อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกคนหนึ่ง ให้น้องตะวันนั่ง ของที่หน่อไม้เอ่ยอะไรเอ่ยเก็บมาขายตรงนี้ 30,000 บาท แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้น้องไว้อีก 3,000 บาท
จะให้ทำสบู่ก่อน แล้วเวลาระหว่างรอสบู่แห้งก็สอนตัดเลยครับจะไม่เสียเวลาครับ อย่างเงี้ยคือแผ่นหนึ่งประมาณ 40 บาท ตัดครบแผ่นแล้วถ้าใครเย็บได้ก็เอาไปครับไหนก็มาแล้วครับ
อันนี้ที่ไปออกรายการปัญญาปันสุขไง
จับตรงปลายเนี่ย จับตรงปลายจีบเนี่ย ได้ไหม
ทำนะครับพาราฟินแว็กนะครับ ประมาณ 75 กรัมนะครับ75 กรัมใส่ลงไปนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวทำให้ ตัวนี้การบูนกับเมนทอลตามแต่ว่าต้องรอ
อันนี้ทำอะไรเลยครับ
แหนมเห็ดค่ะ แหนมเห็ดค่ะ
แหนมเห็ด
ค่ะ
เห็ดล้วนๆเลยนะ
นะคะจะเป็นสามเหลี่ยมนะคะโอ้ลูกใหญ่ดีจัง
ก็บอกใครที่ไม่ดูอาชีพก็ไปรับ
เอาละรัดยางรูดสวยสวย รอบบ่ายเข้าลงแล้วไม่ต้องไปลง เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะ ต้องรูดมันให้ได้มาสักข้างหนึ่งนะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
แหนมเห็ดนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จาก
เห็ดภูฐาน
เห็ดภูฐานนะครับเห็ดภู
ลงใหม่หรือยังไง
เหลือกันกี่คนใช่ไหม
ตายังไม่ถึงชื่อตัวเองอ่ะแต่เราเดี๋ยวเราให้หมดแต่หนูจะเคลียร์เรื่องการเซ็นชื่อเนาะ เดี๋ยวหนูไม่ได้
บาบล่าบาบล่า บาบแล้วครับ
ไม่รู้